ทำไมเนเธอร์แลนด์ถึงไม่จมน้ำ ทั้งที่หนึ่งในสามของประเทศอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล ย้อนกลับไปในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หนึ่งเก้าห้าสาม เนเธอร์แลนด์เกิดหายนะน้ำท่วมครั้งใหญ่ทำให้มีคนตายไปกว่า สองพัน คน ประเทศเขามีแม่น้ำใหญ่ของยุโรปถึง สาม สายไหลผ่าน และอยู่ติดกับทะเลเหนือ แถมบางพื้นที่ยังอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลถึง หก เมตร ทำให้เสี่ยงต่อน้ำท่วมสูงมากๆ หลังจบวิกฤตน้ำท่วมครั้งใหญ่เพียง ยี่สิบ วัน พวกเขาก็ได้เริ่มคิดค้นระบบป้องกันน้ำท่วมที่ดีที่สุดในโลกอย่าง Delta Works ขึ้นมา ซึ่งต้องใช้งบประมาณกว่า สองแสนสี่หมื่น ล้านบาท และระบบนี้ยังถูกยกให้เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่อีกด้วย โครงการยักษ์ใหญ่นี้มีทั้งเขื่อน พนังกั้นน้ำ ประตูระบายน้ำ และกำแพงกันคลื่นมากมาย แถมยังมีเขื่อนที่ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในสิ่งก่อสร้างเคลื่อนไหวได้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก อย่างเขื่อนมาสลองคีริงด้วย เขื่อนหลักๆในโครงการนี้จะทำหน้าที่กั้นน้ำทะเลและแม่น้ำออกจากกัน ช่วยให้ชายฝั่งที่คอยรับน้ำอยู่เนี่ยห่างจากพื้นที่อาศัยมากขึ้น แล้วเขายังสูบน้ำทะเลอีกฝั่งออก ทำให้น้ำในเขื่อนกลายเป็นน้ำจืดและใช้ทำการเกษตรได้ด้วย แต่เขื่อนเขาก็ไม่ได้ไปทำลายระบบนิเวศของเหล่าพืชและสัตว์น้ำกร่อยนะ เพราะเขาจะมีประตูระบายน้ำคอยเปิดปิดให้น้ำทะเลไหลเข้ามานั่นเอง ส่วนเขื่อนเล็กๆด้านในก็จะคอยควบคุมทิศทางน้ำให้ไหลออกทะเลแทนที่จะไหลเข้าท่วมแผ่นดิน แถมเขายังมีระบบอื่นๆที่ทำให้โครงการนี้ยั่งยืนด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษีการจัดการน้ำหรือระบบเฝ้าระวังภัยน้ำท่วม แต่ทุกคนเชื่อไหมว่าแม้แต่ Delta Works เองก็ยังสู้กับภาวะโลกร้อนไม่ไหว เพราะในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ยุโรปเผชิญกับน้ำท่วมครั้งรุนแรงจนคันกั้นน้ำในเนเธอร์แลนด์แตกในบางจุด ทำให้ประชาชนหลายพันคนต้องอพยพ ถ้าเรายังไม่เปลี่ยนพฤติกรรมและช่วยกันแก้ปัญหาอย่างจริงจัง แม้แต่ระบบป้องกันน้ำท่วมที่ดีที่สุดในโลกก็คงช่วยเราไม่ได้